สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
นายผู้หญิงคนนั้นผมไม่อยากพูดถึงเลย ใช้คำคุณสนธิลิ้มทองกุลดีกว่า ไม่มีค่าพอที่จะอ้างถึง ผู้หญิงคนนั้นที่โอ้นิสัยนี่ จาก ดูพฤติกรรมออกโหนกระแส พูดนู่นพูดนี่ ไร้ค่ามาก แต่กลับมาเรื่องนี้ครับ สิ่งหนึ่งโอเคจะให้เกียรติ ที่ฟิล์มเขาพูดเนี่ยไม่ผิดหรอกว่ารายการโหนกระแสเนี่ย เป็นรายการที่ ชี้ผิดชี้ถูกได้เลย อันนี้ ไม่เถียง หนุ่มกรรชัย ถ้าฟังฟิล์มรัฐภูมิ เรียก20 ล้าน เพื่อจะไปออกโหนกระแสและแก้ข่าวให้กับกลุ่มไอคอน ไม่จริงครับ ไม่จริง ผมรู้จักหนุ่มกรรชัยมานานครับ หนุ่มกรรชัยไม่มีนิสัยนี้เลย เขารวยแล้วครับสปอนเซอร์เขาก็เพียบแล้วครับ เขาไม่จำเป็นต้องไปเรียกเงินไถเงินจากใครหรอก เรตติ้งเขาสูงที่สุด โฆษณาเขาเพียบ ศักดิ์ศรีเขามี แต่คนอย่างคุณฟิล์มรัฐภูมิที่อยู่ในเทป ที่อัดกับบอสปันปั้นอะไรเนี่ย กับทนายกอเนี่ย สองคนนี้สังคมต้องพิจารณา นักแสดงคนนี้นะครับก็มีประวัติ เยอะแยะมาก ทำ MLM ทำเงินสกุลนู้นสกุลนี้ นะครับ อยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายตลอด ทนายผู้หญิงคนนั้นผมไม่อยากพูดถึงเลย ใช้คำคุณสนธิลิ้มทองกุลดีกว่า ไม่มีค่าพอที่จะอ้างถึง ผู้หญิงคนนั้นที่โอ้นิสัยนี่ จาก ดูพฤติกรรมออกโหนกระแส พูดนู่นพูดนี่ ไร้ค่ามาก แต่กลับมาเรื่องนี้ครับ สิ่งหนึ่งโอเคจะให้เกียรติ ที่ฟิล์มเขาพูดเนี่ยไม่ผิดหรอกว่ารายการโหนกระแสเนี่ย เป็นรายการที่ ชี้ผิดชี้ถูกได้เลย อันนี้ ไม่เถียง อันนี้ผมก็เคยเตือนทุกคนแล้วว่าต้องใช้ มันสมองของตัวเองพิจารณา นะครับ ไม่ใช่ว่าฟังซะจนเชื่อกระแสไปหมด ผมไม่เถียงแล้วผมก็ชมตลอดว่ามีรายการโหนกระแสนี่ก็ดี มันได้ขุดสิ่งเน่าของสังคมให้คนไทยเห็น แต่ในการขุดอันเนี้ยก็ขอเตือน คุณกรรชัยนิดนึงในฐานะที่เป็นเพื่อนกันก็แล้วกัน ก็ต้องพยายาม นะครับ อย่างวันนั้นที่คุณเอาผมไปออกกับอาจารย์เดชาหรือคุณเดชาเนี่ย ว่ามีอีกฝ่ายหนึ่งนะครับแสดงความคิดเห็น โต้เถียงกัน ไม่ใช่ โจมตีไปทางเดียวเลยอันนี้ฝากนะ ไม่ทำให้รายการคุณเนี่ยมีคุณภาพ แล้วก็เป็นผลประโยชน์ให้กับสังคมมากกว่า แค่นั้นเอง แต่สุดท้ายมันอยู่การตัดสินใจหรือพิจารณาของสังคมดูสิครับ กลุ่ม Adventure ของ รายการโหนกระแส กลุ่ม Adventure ทนาย Adventure ที่ไปออกโหนกระแสเป็นไงครับ กำลังตายกันดิ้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 นกันทุกคนคนหนึ่งเขาไปอยู่ในคุกแล้ว อีกคนหนึ่งก็รบกับ พี่สนธิ อีกคนหนึ่งก็ อึ้งเมื่อวาน นี่คือดาราหรือ adventure ของโหนกระแสงั้นประชาชนต้องพิจารณาครับว่า ดาราหรือ adventure ของโหนกระแสพวกนี้สุดท้ายแล้วเป็นไง นะคุณเดชาก็พูดอย่างหนึ่งนะตอนที่ผมไปออกโหนกระแสเขาเนี่ย ตำรวจศาลต้องเป็นห่วงกระแสด้วยผมก็บอกเลยไม่ต้องครับ กฎหมายมันต้องขาวดำ แต่อย่างที่บอกอะ การที่คุณบอกกระแสต้องมาเกี่ยวข้องนึงก็แปลว่าคุณเป็นคนเทาแล้วเป็นไงครับกลุ่ม adventure ตอนนี้ สังคมกำลังพิจารณาว่าเทากันหมดเรียกเงินกันหมดตบทรัพย์กันหมด ผมยังไม่รู้ว่าคดีไอคอนผิดหรือถูก แต่ผมว่ามันควรจะดำเนินด้วยกฎหมาย งั้นสิ่งแรกที่ผมอยากให้ทาง ตำรวจศาล คนที่พิจารณาเรื่องไอคอน ช่วยกรุณา พิจารณาให้ ประกันคนพวกนี้เขามีลูกเขามีเมียเขามีสิทธิ์ที่จะ